เรียบร้อย เรียบร้อย บ่ต้องผัดโดนเลยพี่น้อง เพราะว่าตับมันสุกอยู่แล้ว เสิร์ฟเลย เนี่ย น่ากินบ่น้อง น่ากินบ่ น่ากินบ่ มา มา มาพี่น้องมา กินผัดตับหมูนำกัน ผัดกะเพราตับหมู กะเพราตับหมูนะครับ วันนี้ ข้าวเที่ยงวันนี้ ชิมก่อน ชิมหน่อย รสชาติยังไง อื้อหือ แซ่บ แซ่บ มาครับ มื้อนี้จะมาผัด ผัด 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 มื้อนี้ว่าจะผัดไอ้ตับหมู ตับหมู ผัดตับหมู เดี๋ยวมีสูตรเฮ็ด พอให้เนื้อมันอ่อน เนื้อมันอ่อนแล้วว่าแล้วแหละ มาดูกันเลยครับว่าสูตรใด อันแรกเราเตรียมก่อน เตรียมหั่นก่อน กินเลย มันอ่อนบ่แข็ง มันจะมีวิธีเฮ็ดให้มันแข็งอยู่ บ่คาวนำพร้อม ตับประมาณ 1 ขีด ตับประมาณ 1 ขีด ประมาณนี้ หั่นคือเฮาสิผัดนี่ละ เฮ็ดกินเอง ตอนใหญ่ก็ได้ <laughs> ตอนใหญ่ๆ หั่น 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 หั่นเรียบร้อย หั่นเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาล้าง เอาแป้งมันเป็นตัวล้างมัน เดี๋ยวหั่นแล้วก่อน สิเฮ็ดให้เบิ่ง มา หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย หั่นแล้ว วิธีเฮ็ดให้มันแข็งตัว อย่าให้มันเมือก ใส่เกลือจักหน่อย นี่คือแป้งมัน ใส่แป้งมัน 2 ช้อน 2 ช้อนพูนๆ อ้าว ร้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยทีนี้ แป้งมันจะไปซับเอาพวกเลือดพวกหยังออก จะเฮ็ดให้ตับเฮาแข็ง บ่อ่อนละวอละแวะ จะมีขั้นตอนอีก คือบ่ได้เอาผัดเลยเนาะ จะต้องเอาไปลวกก่อนเนาะ ลวกให้มันสุก วิธีการลวก อ้าว คลุกแล้วก็พักไว้จักคราว เดี๋ยวไปต้มน้ำรอเลย เดี๋ยวต้มน้ำก่อน พักไว้ก่อนจักหน่อย ต้มน้ำ เอารอน้ำเดือดอยู่ เราก็ล้างเลย เพราะว่าพักไว้โดนเติบแล้ว ล้าง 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 ล้างแป้งออก ล้างนิดหน่อยโพด ล้างหลายๆ น้ำ ล้างจนแป้งออกหมดพุ้นล่ะ ล้างจักสามน้ำก็เบิดแล้ว แล้วไปจุ่มเอาเลยของ เบิดแท้บัด เบิดแล้ว เบิดแล้ว กรองเอา จะได้เนื้อแบบบ่เละ มันจะบ่เละ ตอนแรกมันจะเละๆ ตัว บ่แข็ง ทีนี้น้ำร้อนเฮาร้อนแล้ว เฮาก็ลวก ไปดูน้ำร้อน ร้อนยัง โอ้ เดือดปุดๆ พอดี เดือดแล้ว เดือดแล้ว แล้ว มาลวกกันเลย ลวกไว้ เห็นเนาะ ลวกไว้ประมาณ 5 นาที น้ำเดือดๆ น้ำเดือดๆ เอาปรุงลง ปิดแก๊ส ผู้ใดต้มแก๊ส ปิดแก๊ส ลวก 5 นาทีก็สิสุก ตั้งเวลาไว้ 5 นาที เดี๋ยวจะตำเครื่องผัดไว้รอ ตำเครื่องผัดไว้รอผัด เอารอแป๊บหนึ่ง มา ครบ 5 นาทีแล้ว เอาออกพักไว้ พักไว้ เตรียมผัด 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 มา เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม อันนี้จะผัดกะเพรา ใส่น้ำมันนิดนึง เอาพริกตำไว้ผัดเลย ผัดให้พริกกระเทียมเฮาหอม จากนั้นก็ใส่เลย ใส่ตับของเราไปเลย แล้วมันจะผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ปรุงเลยเด้อพี่น้อง ก็ฝาเขียว น้ำมันหอย ผงนัว ตามด้วยใบกะเพราไปเลย ใส่เข้ากันเลย ผัดเอาใบกะเพรา สลบสลด เรียบร้อย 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 บ่ต้องผัดดนเลยน้อง เพราะว่าตับมันสุกอยู่แล้ว เสิร์ฟเลย เนี่ย น่ากินบ่น้อง น่ากินบ่ น่ากินบ่ มา มา มาพี่น้องมา กินผัดตับหมูนำกัน ผัดกะเพราตับหมู กะเพราตับหมูนะครับ วันนี้ ข้าวเที่ยงวันนี้ ชิมก่อน ชิมหน่อย รสชาติยังไง อื้อหือ แซ่บ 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 ขอบคุณพี่น้องรับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ